สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ศูนย์บริการ ISUZU ส.แสงมงคลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกรองเครื่องหรือกรองน้ำมันเครื่องนี่ครับ
อันนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องของอะไรครับ
เป็นกรองน้ำมันเครื่องของรถ FTR 6 ล้อครับ ตัวนี้จะเป็นกรองเหล็กนะครับ มีหน้าที่คือกรองสิ่งสกปรกจากน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ นี่ครับ จุดสังเกตนะครับ จะไม่เหมือนกรองโซล่านะครับ โอลิงเขาจะติดมาเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน อ้าว สวัสดีครับช่าง เจอกันอีกแล้ว โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
มีแฟนยัง
มีแล้วครับ
แต่งงานยัง
ยังครับ
เหรอมีเบอร์ไหมเผื่อสาวๆชอบ
ครับ <laughs>
อ๋อ ยังไม่มีนะ
ครับ
ยังไม่มีแฟน อ๋อมีแล้วนี่
มีแล้วครับ
ฟังผิด โอเค เชิญครับช่าง
ขั้นตอนแรกที่เราจะเปลี่ยนนะครับ คือเราต้องไขเบอร์14ตรงตูดกรองนะครับ นี่ครับ มันจะเบอร์
เข้าไปเลย เข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย
เบอร์14ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เบอร์14ขันตูดกรองออก
อันนี้เราจะถ่ายน้ำมันออกมาก่อนนะใช่ไหมโอเค
ใช่ครับก่อนจะขันครับ
โอเค เชิญครับ
แล้วก็เอาที่ขันกรองขันกรองออกมา
เราจะต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับในการขันกรองก็คือประแจขันกรองนะฮะ
ถ้าเราไม่ขันเบอร์14ปุ๊บเราคลายปุ๊บแล้วน้ำมันอ่ะมันจะหกตรงนี้ครับบ่ากรองออกมา แล้วมันเราจะทำงานลำบากมันจะเลอะ ครับผม
สังเกตไหมครับน้ำมันเครื่องค่อนข้างดำนะก็ยังว่าละครับครบกำหนด 20,000 กิโลเปลี่ยนถ่ายนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับโอเคครับช่างเชิญครับ ค่อยๆ
แล้วพอเราสักพักหนึ่งประมาณ30นาที30วิเราก็คลายกรองออกมา
ขั้นตอนมาแล้วโอเค
พอเราก็คว่ำลงไป สักพักหนึ่งเสร็จ
ทีนี้นะครับช่างรบกวนนิดนึงขอใส่กรองหน่อยมันอาจจะเลอะหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมหยิบให้ดู โอเคนะครับนี่อันนี้กรองใหม่นะอันนี้กรองใหม่นะให้ดูโอเค นี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะนี่ขนาดวิ่งไป 20,000 กิโลนะครับน้ำมันยังดำขนาดนี้เลย นะครับนะครับเราเทียบให้ดูเลยนี่ครับจัดจะ คนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือไส้กรองที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว 20,000 กิโลนะครับอันนี้คือกรองที่ของใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเทคนิคไปเห็นไหมฮะโอลิงจะแบนไปแล้วทุกครั้งเราเปลี่ยนกรองเครื่องโอลิงจะติดมาให้เลยนะครับฉะนั้นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งอะฮะควรจะต้องเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องด้วย นะครับเพราะว่าอะไรครับมันก็สัมพันธ์กันหมดน้ำมันดีเซลที่เราใช้ทุกวันนี้มันมีน้ำมันปาล์มปนอยู่ มันก็เกิดความเหนียวเกิดยางเหนียวในระบบนะครับฉะนั้นการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องก็จะเป็นการช่วยได้ และที่สำคัญนะครับถ้าน้ำมันเครื่องดีๆน้ำมันเครื่องแท้ของศูนย์บริการจะทำให้รถประหยัดน้ำมัน นะครับเพราะความหนืดเราไม่เยอะโอเคครับช่างเชิญเลยครับของแท้นี่ค่อนข้างหนักถ้าเป็นของเทียมเนี่ยมันจะเบาก็เหมือนที่เขาบอกไว้ฮะอะไหล่แท้รถเยี่ยมอะไหล่เทียมรถแย่นะครับ ยังไงอะไหล่แท้มาที่เฮียฮงเลยนะครับมีทุกรุ่นทุกแบบนะครับ อ่ะช่างครับเชิญครับนี่เป็นวิธีขั้นตอนการติดตั้งนะครับ
ใส่ไปหมุนให้สุดครับ แล้วก็หมุนให้แน่น หมุนให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษขัน
เครื่องมือพิเศษนะครับก็คือประแจขัน
3 รอบครับ 1 2
3 โอเค
3แล้วก็พอ
นะฮะทุกครั้งเราจะมีการ mark เป็นการตรวจสอบว่าเราได้มีการขันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
กรองเครื่องไม่ต้องไล่ลม
ไม่ต้องไล่ครับ
นะครับกรองเครื่องเปลี่ยนง่ายครับแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วนะฮะที่มันง่ายเพราะว่าเรามีลิฟต์สามารถยกรถทั้งคันขึ้นไปได้เลยแล้วช่างก็ไปเปลี่ยนที่ใต้ท้องรถแต่ถ้าเป็นข้างนอกนะครับก้มไปเปลี่ยนหรือนอนกับพื้นทำผมไม่แนะนำนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ1แรงขันจะไม่ได้2เวลาขันออก ทิศทางจะไม่ดีจะทำให้กองบิดหรือกองเบี้ยวนะครับแนะนำมาที่ศูนย์บริการที่เครื่องมือครบถ้วนดีกว่ากองเครื่องเรียบร้อยแล้วนะช่างเนาะ
เรียบร้อยครับผม
นะครับกองเครื่องวันนี้เปลี่ยนง่ายครับช่างเชิญครับแม่ช่างคนนี้รูปหล่อช่างชื่ออะไรครับ
ช่างเล่ครับ
ช่างเล่สถานะโสด
<laughs> มีแฟนแล้วครับ
โอ้มีแฟนแล้วแย่เลยนะฮะสาวๆคนไหนติดตามก็ช่างมีแฟนแล้วนะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณนะที่มาช่วยแนะนำในการถ่ายคลิปนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องเฮียฮงนะครับฝากกดติดตามกด
ครับ ได้ครับ
Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ